สวัสดีครับ พบกันเป็นประจำทุกวันศุกร์กับวันนี้ศุกร์ที่ 17 กุมภาพันธ์ 2566 อยู่กับเพจและช่อง YouTube อ้อยคั้นน้ำร้อยเอ็ด อากาศในช่วงนี้ก็กำลังจะเข้าสู่ฤดูร้อนอย่างเต็มตัวแล้วนะครับ ก็มีหลายท่านสนใจที่จะเข้ามาทำอาชีพขายน้ำอ้อยสด วันนี้ก็จะมี 3 สิ่งที่ควรรู้หากท่านต้องการขายน้ำอ้อยสดในอาชีพนี้นะครับ จะมีอะไรกันบ้างนั้นก็เริ่มกันเลยครับ ข้อ 1 ก็คือการที่เราต้องสร้างตัวตนทำให้คนรู้จัก สร้างตัวตนตรงนี้ก็คือการออกสื่อไม่ว่าจะเป็น Facebook TikTok ที่เราเล่นอยู่นะครับ ก็ทำให้คนรู้จักว่าช่วงนี้เรากำลังจะขายน้ำอ้อยสด ก็โพสต์ลงไปใน Facebook ตัวเองทำให้คนรู้จักเพื่อนใกล้เคียง หรือว่าเพื่อนที่อยู่ในหมู่บ้านเดียวกันก็จะได้รู้ก็ตรงนี้ก็จะช่วยทำให้มียอดขายขึ้นมา จากการเล่น Facebook เล่น TikTok การใช้สื่อการสร้างตัวตน ก็จะทำให้คนรู้จักเรามากขึ้น ในการที่เราจะขายน้ำอ้อยสด 2 ก็คือ การที่ขายอยู่ในทำเลหรือว่าที่ประจำมีที่ที่เราขายเป็นประจำไม่ว่าจะเป็นข้างทางตลาดนัด ตรงนี้ก็ต้องทำให้สม่ำเสมอในการไปขาย ก็จะทำให้คนรู้จักว่าเราขายอยู่ตรงนี้ หากเขาต้องการน้ำอ้อยสด เขาก็จะได้มาหา หากเขาไม่ใช่เพื่อนใน Facebook ของเรา ตรงนี้การขายเป็นที่เป็นแหล่งก็จะช่วยให้เรามีลูกค้าได้มากขึ้น แล้วก็ข้อที่ 3 ข้อนี้ก็สำคัญทีเดียวนะครับ การที่เราจะทำน้ำอ้อยให้มีคุณภาพในระดับเดียวกันไปตลอด ในการขายน้ำอ้อยสด ก็ต้องเป็นน้ำอ้อยที่มีคุณภาพหวาน หอม สีสวย น่ารับประทาน ตรงนี้ก็จะช่วยให้ลูกค้าเพิ่มมากขึ้น ไม่ใช่ว่าวันนี้มากินรสชาติหวานพรุ่งนี้มากินรสชาติจืด ความหวานไม่ได้ แบบนี้ก็จะทำให้เราเสียลูกค้า ก็ลองนำไปปฏิบัติดูครับสำหรับคนที่กำลังก้าวเข้ามาสู่ในอาชีพนี้ก็อยากจะมาแนะนำเพื่อที่เวลาท่านลงทุนไปแล้ว ไม่เกิดอาการท้อ 3 ข้อนี้ก็จะช่วยให้ท่านสามารถขายน้ำอ้อยสดได้อย่าง มีความหวังในการขายน้ำอ้อยสดในอาชีพนี้ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์แก่ทุกท่านที่จะเข้ามาในการขายน้ำอ้อยสด ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเนื้อหาสาระดีๆ ได้ที่เพจอ้อยคั้นน้ำร้อยเอ็ดและช่อง YouTube สำหรับคลิปนี้ก็มาแนะนำเพียงเท่านี้ หากมีอะไรสงสัยก็คอมเมนต์ถามไว้ด้านล่าง เดี๋ยวผมมาตอบให้สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ และพบกันใหม่คลิปหน้าครับ